พร้อมยัง บอกนะ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะวันนี้คุณครูชื่อคุณครูอังคณาแสงเทียนนะคะเป็นครูประจำวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะปีการศึกษา 2563 นะคะทีนี้เราจะมาดูกันว่าปีการศึกษานี้เนี่ยในหน่วยแรกเนี่ยเราจะเรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ หน่วยที่ 1 นะคะความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนะคะก็จะต้องเรียนเรื่องหน้าที่ของรากลำต้นใบดอกนะคะแล้วก็ใช้พืชดอกนะคะ รวบรวมข้อมูลที่รวบรวมมาได้นะคะ ข้อ 2 จำแนกสิ่งมีชีวิตนะคะโดยใช้ความเหมือนและความแตกต่างของลักษณะของสิ่งมีชีวิตออกเป็นกลุ่มพืชกลุ่มสัตว์และกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะ ข้อ 3 จำแนกพืชออกเป็นพืชดอกและพืชไม่มีดอกโดยใช้การมีดอกเป็นเกณฑ์นะคะโดยใช้ข้อมูลที่รวบรวมมาได้ ต่อไปก็จำแนกสัตว์ออกเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะโดยใช้การมีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์โดยใช้ข้อมูลที่รวบรวมได้ สุดท้ายนะคะบรรยายลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ของสัตว์มีกระดูกสันหลังในกลุ่มปลา กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก กลุ่มสัตว์เลื้อยคลานกลุ่มนก กลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะแล้วก็ยกตัวอย่างของกลุ่มสิ่งมีชีวิตในแต่ละกลุ่มได้ ทีนี้เรามาดูกันเรื่องแรกนะคะ นักเรียนลองสังเกตภาพที่ครูให้นักเรียนดู มีอะไรบ้างคะนักเรียน ก็จะมีทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ในธรรมชาติรอบตัวเราเนี่ยก็จะมีทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตซึ่งเราวันนี้เราจะมาเรียนการจำแนกสิ่งมีชีวิตนะคะว่าลักษณะแต่ละกลุ่มเนี่ยเราจะใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการจำแนกนะคะ มาดูกลุ่มแรกนะคะกลุ่มสิ่งมีชีวิต นักเรียนลองอ่านพร้อมๆกับครูเลยนะคะ ว่ามีลักษณะอย่างไร สิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวเรามีมากมายนะคะซึ่งสิ่งที่เรานำมาพิจารณาในการจำแนกสิ่งมีชีวิต ออกเป็นกลุ่ม เรียกว่าเกณฑ์ เราสามารถใช้เกณฑ์ความเหมือนหรือความแตกต่างจากลักษณะของสิ่งมีชีวิต เช่นการเคลื่อนที่การสร้างอาหารเป็นต้น อันนี้ก็คือลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะที่เราจะมาจำแนกกันเราก็จะมาดูว่าเกณฑ์ที่เราใช้ในการจำแนกเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะซึ่งลักษณะสำคัญเลยก็คือการเคลื่อนที่และก็การสร้างอาหารนะคะ นักเรียนมาดูต้นแรกที่นักเรียนเห็นนะคะสิ่งมีชีวิตอันนี้เนี่ย นักเรียนรู้จักใช่ไหมคะว่าคือต้นอะไร นี่คือต้นกล้วยนะคะและนักเรียนทราบไหมคะว่าต้นกล้วยเนี่ยอยู่ในกลุ่มสิ่งมีชีวิตอะไรบ้าง เช่นอยู่ในกลุ่มพืชกลุ่มสัตว์หรือว่าอยู่ในกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นักเรียนสามารถตอบได้ไหมคะ ถูกต้องแล้วนะคะนักเรียนกล้วยเนี่ยก็คือกลุ่มพืชนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูรูปที่2ค่ะ นักเรียนดูนี่คืออะไรคะ นี่คือแมวนะคะทีนี้มาดูว่า แมวเนี่ยอยู่ในกลุ่มไหนนะคะ ต่อไปมาดูกลุ่มที่3มาดูสิ่งมีชีวิต อันที่3นะคะอันนี้นักเรียนทราบไหมว่าคืออะไรข้างบนสีน้ำตาลนี้นะคะอันนี้ก็คือเห็ดค่ะ ทีนี้เรามาดูว่าเห็ดก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะแต่เราจะมาดูว่ามันจะจำแนกกลุ่มสิ่งมีชีวิตอันนี้ไปอยู่กลุ่มไหนนะคะ ระหว่างกลุ่มพืชกลุ่มสัตว์กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์เอามาดูกลุ่มพืชกันก่อนนะคะนักเรียนมาดูความหมายก่อนแล้วนักเรียนลองช่วยกันนะคะวิเคราะห์ อันนี้เนี่ยลักษณะสำคัญของพืชเนี่ยนะคะก็คือเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิต ที่สามารถสร้างอาหารได้เอง จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะอาศัยรงควัตถุสีเขียวนะคะที่พืชสร้างขึ้นเรียกว่าคลอโรฟิลล์ พืชสามารถเคลื่อนไหวได้นะคะสามารถโบกไปมาได้ปลิวไสวไปมาได้นะคะแต่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ตัวอย่างนะคะพืชมะนาวทานตะวันเฟิร์น อันนี้เนี่ยนักเรียนคิดดูนะคะว่าสิ่งมีชีวิตที่เป็นกลุ่มพืชเนี่ยทำไมมันถึงสร้างอาหารได้ การจะสร้างอาหารของพืชเนี่ยก็จะต้องอาศัยปัจจัยนะคะซึ่งปัจจัยที่ว่านี้ก็จะต้องมีน้ำมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีแสงแดดนะคะแล้วก็มีคลอโรฟิลล์ปัจจัยที่สำคัญคือปัจจัย4อย่างนี้จะทำให้พืชเนี่ยสามารถสร้างอาหารได้ เดี๋ยวเราจะเรียนในหน่วยต่อไปนะคะว่าการสร้างอาหารของพืชเนี่ย กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะคะทีนี้มาดูตัวอย่าง อันแรกเลยก็คือต้นมะนาวนะคะ ต้นอะไรคะทานตะวันนะคะ อันนี้ก็คือต้นเฟิร์นนะคะ นอกเหนือจากนี้แล้วก็จะมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ดูอันแรกเลยก็คือต้นอะไร ต้นไผ่นะคะนักเรียนรู้จักไหมคะ นี่คือต้นอะไรเอ่ย ต้นมะพร้าวนะคะ อันนี้ก็คือต้นข้าวนะคะต่อไปมาดูอีกภาพหนึ่งต้นอะไรเอ่ยอันนี้เป็นเฟิร์นนะคะเขาเรียกว่าเฟิร์นข้าหลวงนะคะ ต่อไป นี่คือต้นปรงนะคะตัวอย่างนะ อันนี้ก็คือต้นอะไรคะ นักเรียนเคยเห็นไหมอันนี้เรียกว่าชายผ้าสีดานะคะซึ่งข้างบนเนี่ยสามภาพแรกต้นไผ่ต้นมะพร้าวต้นข้าวเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องมาเรียนกันนะคะว่าเป็นพืชที่มีดอกหรือไม่มีดอกอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันใน ลำดับต่อไป ทีนี้มาดูกลุ่มสัตว์กันบ้างนักเรียน กลุ่มสัตว์เนี่ยมีลักษณะสำคัญอย่างไรบ้าง นักเรียนเห็นแมวเห็นสุนัขเห็นช้างเห็นม้าเนี่ยมันเคลื่อนที่ได้ไหมคะ มันเคลื่อนที่ได้นะคะแต่พวกนี้เวลามันหิว มันไปยืนสังเคราะห์แสงได้ไหมคะนักเรียน ไม่ได้นะคะ มันไม่สามารถสร้างอาหารได้เองเวลามันจะหิวเวลามันจะต้องการกินอาหารหรือว่าเวลามันหิวเนี่ยมันต้องไปหาอาหารนะคะสัตว์บางชนิดต้องไปล่าเหยื่อนะคะอย่างเรามนุษย์เราก็ต้องไปหาอาหารมารับประทานนะคะเพราะเราไม่สามารถสร้างอาหารได้เอง ลองอ่านมาพร้อมกันนะคะก็คือเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิต ที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เองต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร เพื่อให้ได้พลังงานในการดำรงชีวิต สัตว์สามารถเคลื่อนไหวร่างกายและเคลื่อนที่ได้ ตัวอย่างเช่น สุนัข ไก่ ปลา เรียนลองดูภาพประกอบนะคะอันนี้ก็คือสุนัข อันนี้ก็คือไก่นะคะ อันนี้ก็คือปลา ทีนี้นักเรียนดูนะคะสิ่งมีชีวิตพวกนี้ มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เวลาหิวต้องเคลื่อนที่ไปหาอาหารนะคะต้องไปล่าเหยื่อทีนี้เรามาดูตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในกลุ่มของสัตว์บ้าง นอกเหนือจากเมื่อกี้นะคะอันนี้ก็คืออะไรคะ ฉลามไหมคะ นี่คือฉลามนะอันนี้คืออะไรคะ กบไหม กบนะคะ ดูนี่คือตัวอะไรคะ งูนะ ต่อไปค่ะ นักเรียนรู้จักสิ่งมีชีวิตนี้ไหมคะอยู่ในน้ำทะเล นี่คือแมงกะพรุนนะคะ นี่คืออะไรคะ ผีเสื้อนะคะผีเสื้อก็สวยงามนะมีหลายสายพันธุ์ อันนี้คืออะไรคะนักเรียน นี่คือปูนะคะ สิ่งมีชีวิตกลุ่มแรกทวนกันนิดนึงนะคะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มพืชนะคะกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มสัตว์นะคะมาดูกลุ่มที่3กันบ้างนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะคะแต่เป็นกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะนักเรียนลองมาดูพร้อมๆกันว่ามีลักษณะสำคัญอย่างไร เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่นอกเหนือจากกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์ บางชนิดไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ แต่ทำหน้าที่ย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิต ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ เช่น เห็ด รา บางชนิดสามารถสร้างอาหารเองได้ และเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ได้ เช่น แบคทีเรีย ไวรัส อันนี้ก็มาดูกลุ่มสิ่งมีชีวิตอันนี้เนี่ยนะคะนักเรียน มันก็จะเป็นที่นอกเหนือจากกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์ มันไม่สามารถเอาไปจัดในอยู่กลุ่มพืชได้ และมันก็ไม่สามารถจัดเอาไปอยู่ในกลุ่มของสัตว์ได้ เราก็เลยต้องมาจำแนกให้มันอยู่ในกลุ่มที่3นะคะ ก็คือกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ บางชนิดเนี่ยมัน ไม่สามารถสร้างอาหารได้ เคลื่อนที่ได้ ส่วนใหญ่ก็คือพวกเห็ดและรา เห็ดและราเนี่ยก็จะมีจำนวนหลายสายพันธุ์นะคะ หลายชนิดมาก ซึ่งนักเรียนก็จะเคยเห็นนะคะ เห็ดที่เรารับประทานได้ เห็ดบางชนิดรับประทานไม่ได้นะคะ รานะคะ ที่ขึ้นบนขนมปัง ที่ขึ้นบนผลไม้ที่เริ่มเสียเนี่ย นักเรียนจะมอง เห็นราสีส้มบ้าง ราสีดำอะไรพวกนี้นะคะ ส่วนไอ้บางชนิดที่มันเป็นจุลินทรีย์นะคะ มีตัวเล็กๆมองไม่เห็นนะคะ ได้ด้วยตาเปล่าต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ อันนี้ก็คือพวกแบคทีเรียไวรัส ซึ่งขณะนี้ไวรัสที่กำลังโด่งดังก็คือไวรัสโคโรนา ก็เป็นสายพันธุ์ มันกลายสายพันธุ์นะคะ เป็นสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งจะมีความคงทน มีความแข็งแรงนะคะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยต้องมีการปรับตัว แล้วก็การใช้ชีวิตที่รองรับสถานการณ์นะคะ ก็คือทำให้เกิดโรคโควิด -19 นั่นเอง ทีนี้นักเรียนมาดูตัวอย่างเห็ดบางชนิดนะคะ อันนี้รานะคะ อันนี้ก็พวกแบคทีเรียทั้งหลาย อันนี้ก็คือไวรัส นอกเหนือจากนี้ก็มีตัวอย่างภาพให้ดูนะคะ นี่เห็ดนะคะ อันพวกนี้มันไม่สามารถสร้างอาหารได้เองนะคะ แล้วมันก็เคลื่อนที่ไม่ได้ รานะคะ พวกนี้ก็คือรา ทั้งหมดที่เห็นภาพในภาพนี้นะคะ มันจะต้องไปย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตอื่นนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าเห็ดเนี่ยบางชนิดมันจะขึ้นตามขอนไม้นะคะ บางชนิดก็จะขึ้นตาม ใต้ที่มันเป็นเศษใบไม้เศษต้นไม้ที่มันทับถมกันนะคะ มันก็จะเกิดพวกเชื้อพวกนี้สปอร์ของพวกมันยังอยู่เนี่ย ก็จะทำให้เกิดมีเชื้อเห็ดเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ดูรานักเรียนดูลักษณะของเชื้อราที่ขึ้นบนขนมปังนะคะ อันนี้เคลื่อนไหวได้นะคะ แต่เคลื่อนที่ไม่ได้นะ มาดูเชื้อจุลินทรีย์เล็กๆนะคะ คืออันนี้ก็คือยีสต์นะ ขยายส่องกล้องให้ดู ส่องกล้องใช้กล้องจุลทรรศน์ขยายนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกไวรัสนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกแบคทีเรียชนิดต่างๆ หลายสายพันธุ์นะคะ แบคทีเรียบางชนิดเนี่ยก็เป็นประโยชน์กับมนุษย์นะคะเช่นเอาไปผลิตยารักษาโรคได้เอาไปทำเป็นเชื้อหมักอาหารก็ได้นะคะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นโทษกับมนุษย์มากกว่า ทีนี้เราก็จะมาดูส่วนเราขอทบทวนก่อนนะคะสิ่งมีชีวิตที่เราสามารถจำแนกได้เนี่ยมีทั้งหมดกี่ชนิดคะนักเรียน มีทั้งหมด3ชนิดนะคะชนิดแรกก็คือในกลุ่มของจัดอยู่ในกลุ่มของพืชนะคะชนิดที่2ก็คือจัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์ชนิดที่3นะคะก็จัดอยู่ในกลุ่มของกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ ทีนี้กลุ่มพืชเนี่ยมีลักษณะสำคัญก็คืออะไรคะนักเรียนจำได้ไหม กลุ่มพืชจะมีลักษณะสำคัญก็คือสามารถ ทำอะไรได้คะนักเรียน มันสามารถสร้างอาหารได้เองนะคะแล้วมันทำอะไรไม่ได้ล่ะ มันเคลื่อนที่ไม่ได้นะคะส่วนกลุ่มสัตว์ ลักษณะสำคัญของมันคืออะไร มันสร้างอาหารได้ไหมคะมันสร้างอาหารไม่ได้มันจะต้องไปกินสิ่งมีชีวิตอื่นนะคะแต่มันเคลื่อนที่ได้ไหมคะ มันเคลื่อนที่ได้นะคะกลุ่มสัตว์ลักษณะสำคัญก็คือสร้างอาหารเองไม่ได้แต่มันเคลื่อนที่ได้นะคะมากลุ่มที่3อันนี้เนี่ยมันนอกเหนือจากกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์ก็คือกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์อันนี้บางชนิดนะคะสร้างอาหารเองไม่ได้เคลื่อนที่ไม่ได้ก็คือพวกเห็ดและราส่วนบางชนิดที่สร้างอาหารเองได้เคลื่อนที่ได้เนี่ยนะคะอันนี้ก็จะเป็นพวกจุลินทรีย์ที่มีชีวิตตัวเล็กๆนะคะก็คือพวกไวรัสแบคทีเรีย ทีนี้เรามาลองทำดูนะคะนักเรียนมีใบงานเก็บ เรื่องการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตนักเรียนลองเปิดดูพร้อมๆกันนะคะ อันนี้เราลองมาช่วยกันจำแนกใบงานแรกกันก่อนนะคะเราลองมาช่วยกันทำก่อนว่านักเรียนลองดูรูปภาพแล้วลองจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตตามเกณฑ์ที่กำหนดให้ได้หรือไม่นะคะ นักเรียนดูภาพแรกคือตัวอะไรคะ นกนะคะภาพที่2เต่าทองใช่ไหมคะภาพที่3เห็ด ภาพที่4จิงโจ้นะคะภาพที่5ราที่ขึ้นบนขนมปัง กุหลาบ นะคะมะพร้าวกบ แบคทีเรีย กุ้ง มด แล้วก็ภาพสุดท้ายก็คือน้อยหน่านะคะ นักเรียนลองมาช่วยกันจำแนกนะคะว่าลักษณะที่มันสร้างอาหารได้ มันเคลื่อนที่ไม่ได้เนี่ย มันคือพวกอะไร เราลองมาดูกลุ่มพืชนะคะเราจะเอาอะไรมาใส่ในกลุ่มพืชดี นักเรียนดู ก็มีต้นอะไรบ้างมีกุหลาบ มีมะพร้าว นะคะ มีน้อยหน่านะคะที่อยู่ในกลุ่มพืช แล้วมาดูกลุ่มสัตว์ซิว่าอะไรมันอยู่ในกลุ่มสัตว์บ้าง มีอะไรบ้างคะมีนกค่ะ มีเต่าทอง เห็ดใช่ไหมไม่ใช่นะคะจิงโจ้ กบนะคะ กุ้ง มด ทำไมเราจำแนกพวกนี้มาอยู่ในกลุ่มสัตว์เพราะว่ามันทำอะไรได้ มันเคลื่อนที่ได้ และมันทำอะไรไม่ได้ มันสร้างอาหารเองไม่ได้นะคะมันจึงต้องมาอยู่ในกลุ่มของสัตว์ มาดูกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะนักเรียนลองดูมีอะไรบ้าง ก็จะมีเห็ดนะคะ มีรา แล้วก็มีอะไรคะนักเรียน แบคทีเรียนะคะอันนี้นักเรียนดูว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในกลุ่มพืชมันไม่ได้อยู่ในกลุ่มสัตว์มันก็คือต้องมาอยู่ในกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ เห็ดและราเนี่ยสร้างอาหารเองไม่ได้เคลื่อนที่ไม่ได้นะคะแต่แบคทีเรียสร้างอาหารได้เคลื่อนที่ได้แต่มันไม่เหมือนกับพืชและสัตว์มันจึงต้องมาจัดในกลุ่มที่3นะคะเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมใบงานต่อเดี๋ยวนักเรียนเอากลับไปทำเป็นการบ้านด้วยนะคะ มาดูการจัดกิจกรรมใบงานที่2นะคะ นักเรียนดูเขาบอกว่ายังไงบ้างเดี๋ยวเราลองทำพร้อมกันก่อนนะคะ ให้นักเรียนระบุว่าสิ่งมีชีวิตกลุ่มใดจัดจำแนกโดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมพร้อมทั้งอธิบายเหตุผล นักเรียนดูภาพแรก คืออะไรคะ เต่านะคะ นักเรียนจำแนกได้ไหมว่ามันอยู่ในกลุ่มพืชกลุ่มสัตว์หรือกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์อยู่กลุ่มไหนคะ มันอยู่ในกลุ่มของสัตว์ค่ะเหตุผลประกอบนักเรียนก็อธิบายได้เลยเขียนได้เลยนะคะว่า นักเรียนต้องคิดด้วยว่าเต่าเนี่ยมันสร้างอาหารได้เองหรือเปล่า และมันเคลื่อนที่ได้ไหมนักเรียนก็บันทึกนะคะว่าเต่าไม่สามารถสร้างอาหารได้เองนะคะ ต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร เคลื่อนไหวได้นะคะแต่แล้วก็เคลื่อนที่ได้ด้วยนะคะนักเรียนก็เขียนเลย เต่าไม่สามารถสร้างอาหารได้เองต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารเคลื่อนไหวได้เคลื่อนที่ได้นะคะ ต่อไปมาดูชนิดที่2สิ่งมีชีวิตกลุ่มที่2บ้างชนิดที่2บ้าง เราจะจำแนกดอกชบานักเรียนรู้จักดอกชบาไหมคะ ดอกชบาก็มีหลายสีนะคะ สีแดงสีขาวสีชมพูว่าไป มันอยู่ในกลุ่มไหนคะ กลุ่มพืชนะคะเอ๊ะทำไมชบาอยู่ในกลุ่มพืชล่ะ นักเรียนก็ลองคิดสิคะว่าเอ๊ะทำไมชบามันอยู่ในกลุ่มพืชมันทำอะไรได้คะนักเรียน มันสร้างอาหารได้เองค่ะนักเรียนก็บันทึกเลยว่าดอกชบาสามารถสร้างอาหารได้เอง เคลื่อนไหวได้ไหมมันปลิวได้ไหมคะมันโบกสะบัดได้ไหมได้นะคะนักเรียนก็บันทึกต่อไปว่ามันสามารถเคลื่อนไหวได้ แต่ มันเคลื่อนที่ได้หรือเปล่า มันเคลื่อนที่ไม่ได้นะคะ นักเรียนก็บันทึกได้เลยว่าดอกชบาสามารถสร้างอาหารได้เองนะคะ จะเพิ่มเติมก็ได้ว่าจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือจะไม่เขียนก็ได้แล้วแต่นักเรียนนะคะ แต่ให้นักเรียนเข้าใจว่าดอกชบาเนี่ยมันสามารถสร้างอาหารได้เองนะคะ เคลื่อนไหวได้แต่เคลื่อนที่ไม่ได้นะคะ ต่อไปมาดูกลุ่มสิ่งมีชีวิตชนิดที่3นะคะ เราจะจำแนกให้มันอยู่ในกลุ่มไหน ระหว่างกลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ นักเรียนดูนะคะ อยู่กลุ่มไหนคะนักเรียน มันจะอยู่ในกลุ่มของ ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะทำไมนักเรียนถึงรู้ว่ามันไม่ได้อยู่ในกลุ่มพืชและสัตว์ เพราะว่ารา อันนี้เนี่ยนะคะ มันสร้างอาหารเองได้ไหม มันสร้างอาหารเองไม่ได้ นะคะ มันเคลื่อนไหวได้แต่มันเคลื่อนที่ไม่ได้ นักเรียนก็บันทึกได้เลยค่ะ ราบนขนมปังนะคะ ไม่สามารถสร้างอาหารได้ เคลื่อนไหวได้ แต่เคลื่อนที่ไม่ได้ เรียนก็บันทึกลงในช่องเหตุผลนะคะ ต่อไปมาดูชนิดที่4ค่ะ ตัวอะไรเอ่ย แมงกระพรุนนะคะ แมงกะพรุนเนี่ย นักเรียนรู้ไหมว่ามันเป็นกลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ กลุ่มไม่ใช่พืชและสัตว์ มันเป็นอะไรคะ มันเป็นสัตว์ค่ะ ถามว่าแมงกะพรุนมีกระดูกสันหลังหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็จะเรียนกันในเรื่องต่อไปนะคะ ว่าแมงกะพรุนเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังหรือไม่มีกระดูกสันหลัง เวลานักเรียนเห็นแมงกะพรุนมันเคลื่อนไหวเคลื่อนที่เนี่ย นักเรียนมองคิดลองจินตนาการดูว่ามันมีกระดูกสันหลังหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากัน ทีนี้เรามาดูมันอยู่ในกลุ่มสัตว์แล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก็บันทึกนะคะ เหตุผลว่าทำไมมันอยู่ในกลุ่มสัตว์ ก็คำตอบก็จะคล้ายๆกับข้อ1กับเต่านะคะ ก็คือมันไม่สามารถสร้างอาหารได้เองใช่ไหมคะ ต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารนะคะ มันเคลื่อนไหวร่างกาย มันเคลื่อนที่ได้ นักเรียนก็บันทึกไปตามนี้นะคะ ต่อไปมาดูภาพที่5 สิ่งมีชีวิตที่5 ก็คือต้น หญ้า ทีนี้ต้นหญ้านักเรียนทราบแน่ๆเลยว่ามันอยู่กลุ่มไหนนะคะ มันง่ายมาก มันก็คืออยู่กลุ่มพืชนั่นเองนะคะ สร้างอาหารได้ไหม ต้นหญ้าสร้างอาหารได้ไหมคะ ได้ เพราะว่าต้นหญ้ามีสีเขียวนะคะ นักเรียนก็บันทึกเลย ต้นหญ้าสามารถสร้างอาหารได้เองนะคะ จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง เคลื่อนไหวร่างกายได้ แต่เคลื่อนที่ไม่ได้ เคลื่อนไหวได้ แต่เคลื่อนที่ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวนักเรียนไปตามทำด้วยนะคะ อันนี้เราทำพร้อมๆกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวนักเรียนก็เอามาส่งคุณครูนะคะ ลองดู มาดูใบงานที่3ค่ะ ไปงานสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยครูจะให้นักเรียนเป็นการบ้าน ครูจะไม่ช่วยนักเรียนทำแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องทำเอง ลองอ่านคำสั่งสิคะว่าเขาให้นักเรียนทำอะไรบ้าง ให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้จัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ โดยระบุในตารางให้ถูกต้อง นักเรียนดู เขาจะมีข้อมูลมาให้นักเรียนนะคะ ข้อ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 มี 12 ข้อนะคะ ซึ่งนักเรียนจะต้องอ่านแต่ละข้อ แล้วนักเรียนก็ลองดูซิว่ามันจะจำแนกเอามาอยู่ในกลุ่มของพืช กลุ่มของสัตว์ หรือว่ากลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ นักเรียนดูข้อ 1 สร้างอาหารได้ไหม มันอยู่กลุ่มไหนนะ นักเรียนก็เอามาใส่นะคะ บันทึกลงไปในข้อมูล ข้อ 2 ช่วยย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตอื่น ดูซิว่ามันอยู่ในกลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ หรือกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ ข้อ 3 กินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารนะคะ ข้อ 4 เคลื่อนที่ด้วยตัวเองไม่ได้ อยู่ในกลุ่มไหนนะคะ ข้อ 5 เคลื่อนที่ด้วยตัวเองได้ ข้อ 6 มีคลอโรฟิลล์อันนี้ง่ายมากนะคะ ข้อ 7 มีการหายใจ ข้อ 8 มีการเจริญเติบโต ข้อ 9 สร้างอาหารเองไม่ได้ ข้อ 10 มีการสืบพันธุ์ เอ๊ะ กลุ่มพืชสืบพันธุ์ไหม กลุ่มสัตว์สืบพันธุ์ได้หรือเปล่า กลุ่มไม่ใช่พืชและสัตว์ล่ะ สืบพันธุ์ได้หรือเปล่า บางอันอาจจะตอบได้ 3 ข้อ บางอันอาจจะตอบได้ 2 ข้อเลยก็ได้นะคะ บางชนิดสร้างอาหารได้ บางชนิดสร้างอาหารไม่ได้ เอ๊ะ มันจะอยู่กลุ่มไหนนะ ต่อไปข้อ 12 สิ่งมีชีวิตในกลุ่มนี้อาจก่อให้เกิดโรคกับคน พืช สัตว์ได้ โอ้อันนี้มันคืออะไร จำได้ไหม บางชนิดที่เป็นโทษกับสิ่งมีชีวิตเนี่ย มันอยู่ในกลุ่มไหนนะคะ นักเรียนก็ลองจำแนกและลองบันทึกลงในกลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคราวหน้าเนี่ย นักเรียนก็เอาใบงานเนี้ยมาส่งคุณครู ข้างล่างเนี่ยนักเรียนก็จะต้องเติมด้วยนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องเนี่ย นักเรียนอย่าลืมตอบมานะคะ อันนี้ก็ไม่ยากนะคะ ก็คือสรุปเนื้อหาที่เราเรียนว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตแบ่งได้กี่กลุ่มนะคะ อะไรบ้างนะคะ การจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตออกเป็นกลุ่มๆเนี่ยต้องอาศัยอะไร ซึ่งนักเรียนได้อ่านไปแล้วนะคะ ในสไลด์แรก ดูซิว่ามันคืออะไรบ้าง นักเรียนก็สามารถบันทึกนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคราวหน้าเนี่ย นักเรียนก็เอางานมาส่งคุณครูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เรียนในหน่วยของหน่วยต่อๆไปอีกนะคะ งั้นวันนี้เราจบกันเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในเรื่องของกลุ่มสิ่งมีชีวิตเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ก็ขอ สวัสดีค่ะ เจอกันคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ